สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแจ็คจากร้านแจ็คสันนะครับวันนี้พาเที่ยวอีกแล้ว วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์มา ทำธุระเรื่องเอ่อวัวนะผมมาดูฟาร์มวัวที่นี่คือเป็น เราต้องการจะติดต่อเอาเนื้อวัวไปขายที่ร้านนี่แหละ นะครับ แต่ว่า วันนี้ผมมาพักที่ บ้านสวนรักไผ่ นะฮะเป็น เป็นเป็นห้องพักกึ่งโฮมสเตย์กึ่งโรงแรมก็ มี พื้นที่ที่แบบใกล้ชิดธรรมชาติมากเดี๋ยวผมจะพาดูว่าที่เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับความ น่าสนใจคือ เจ้าของที่นี่เป็นคนสุราษฎร์แต่สุดท้ายมาเกษียณอยู่ที่สุรินทร์นะฮะ พื้นที่ที่แกจัดไว้เนี่ยผมว่าเอ่อค่อนข้าง ลงตัวแล้วก็มีความคิดเชิงอนุรักษ์พอสมควรเลย เอ่อ วัสดุ ที่เลือกใช้ทำเนี่ยก็ทำมาจากต้นไผ่ เกือบทั้งหมดนะครับจริงๆก็เรียกว่าเป็นไผ่ทั้งหมดเลยห้องพักดูดีอยู่สบายเป็นกระท่อมกระท่อมนะฮะแล้วก็ เอ่อ สร้างมาดีเพราะว่าพี่แกเนี่ยเป็น เอ่อเข้าใจว่า ทำงานด้านวงการก่อสร้างมาก่อน นะครับ ก็ วันนี้เนี่ยนอกจากที่ผมจะอยู่ที่ บ้านสวนรักไผ่นี่แล้ว ผมก็แวะไปหาแลนด์มาร์ค ที่ เกิดใหม่ของเมืองสุรินทร์นะฮะนั่นคือสามหกหนึ่งคาเฟ่ มันใหญ่มากครับผมผมมันคือมันใหญ่จนงงว่าผมว่าคุณจะมาเปิดที่สุรินทร์เพื่ออะไร นะฮะแล้วก็ เอ่อสุดท้ายเนี่ยก็แวะกิน ชาบูซึ่ง ชาบูของ สามหกหนึ่งเนี่ย ใช้เนื้อจากฟาร์มเดียวกันกับที่ผมใช้ นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะฮะพาดูกันว่าวันนี้ ผมทำอะไรไปบ้างนะครับ มาครับ ชม ห้องพักห้องพักแบบนี้นะมีอยู่ห้องเดียวนะครับเป็นห้องที่ผมได้พัก ก็นะครับ เข้ามา ทั้งหมดเนี่ยทำจากวัสดุธรรมชาติ ล้วนๆนะครับทั้งผนังทั้ง เอ่อฝ้าเพดานนะฮะเป็นการ ดีไซน์ ใช้ผนังจากไม้ไผ่ ฝ้าจากไม้ไผ่นะครับทั้งหมด จริงๆนอนเนี้ยไม่ไม่ค่อยร้อนนะนี่นะข้างนอกอากาศร้อนมาก นั่งข้างในจริงๆเปิดพัดลมก็เอาอยู่แต่ ไม่ได้ครับเราต้องติดแอร์ ก็มีทีวีตู้เย็นนะครับเรียบร้อย มีระบบมีระบบคีย์การ์ดให้ด้วย เนาะเปิดควบคุมไฟนะครับนี่ก็มาดู อันนี้เป็น Walk in closet นะครับ แหมมีทำ ห้อง walk in closet มาให้ด้วยนะครับ นี่มีตู้นะครับมีตรงนี้มียกระดับพื้นนิดนึงนะตกมาก็จะวุบ ห้องกระจกสำหรับแต่งตัวนะครับ ส่วนนี้ด้านในเป็นห้องน้ำ อืมเนี่ยลาว นะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ และ ห้องนี้พิเศษกว่าคนอื่นนะครับก็คือ ห้องน้ำเนี่ยมีน้ำอุ่นให้ด้วยนะเนี่ยมีวิวด้านนอก ยังไม่พอ ห้องน้ำด้านนอกก็มีนี่ นี่นี่ อาบลมห่มฟ้าได้สบายเบือนะครับที่นี่ งามแท้ หน้าห้องเราก็มีลำธารประดิษฐ์นะครับแล้วก็มีน้ำตกโอ้โหนอนฟังเสียงน้ำไหลตอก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 นี่ ทั้งคืนแน่นอนก็ หน้าบ้านมีซุ้มกอไผ่ ด้านหน้านะฮะเป็นโปรเจกต์ตรงนี้เป็นครัวของเขาตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำโรงแรมเล็กๆของคุณพี่นะครับ เราก็ ลองมาอุดหนุนดูนั่นที่เจ้าของเดินอยู่ตรงนั้น นักแนักนักแนัก ก็ กำลังก่อสร้าง ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด้านนู้น เตรียม เหมือนกับ เอ่อ เต็นท์อะ ยื่นออกไปใน บ่อน้ำนะครับก็ จะเป็นใช้ทำเป็นทั้งที่พัก สำหรับ กางเต็นท์ค้างแรม หรือว่าทำร้านอาหารเอ่อกินอาหารอย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ ที่นี่นะจะเน้นเอ่อ ลักษณะของ พลังงานทดแทนด้วยนะครับที่นี่ใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ ด้านบนนั้นนะครับ แล้วก็นี่เป็นห้องพักอีกสองห้องที่นี่ทั้งหมดนะฮะมีอยู่สามห้องสี่ห้องนะครับ สี่สี่หลัง ช่วงนี้เพิ่งจะลงต้นไม้ไปนะฮะเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะ ร่มรื่นกันกว่านี้ตอนนี้โอ้โห ผมมานี่ ปลายหน้าร้อน กำลังจะเข้าฤดูฝน แดดแรงสุดๆแต่มันไม่ ไม่ร้อนทรมานเหมือนอยู่กรุงเทพนะ อยู่กรุงเทพร้อนทรมานนี่มันยังร้อนแบบ ร้อนแหละ แล้วก็ตรงนี้เป็น สวนเกษตรผสมผสานนะครับก็มียังมี ยังมีที่ให้กางเต็นท์ศาลาให้กางเต็นท์อยู่ตรงนู้นก็มีศาลาให้กางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ต้องไป ทำธุระที่ตั้งใจมาสุรินทร์ก่อนนะครับ ไทยวากิวที่รักของฉันคนเป็นทาสวัวอย่าพลาด มีรถไฟด้วยครับ รถไฟ ชมฟาร์มวัวครับวันนี้ มีโอกาสก็ต้องมาดูนะฮะ น้องๆเป็นทาสวัว ก็มาดูครับ ไทยวากิวที่ใช้ที่ร้าน JackSRR อยู่ที่นี่นะฮะ เป็นฟาร์มใหญ่ที่เรา เลือกมา supply เราโดยเฉพาะนะครับ ก็ เดี๋ยวพาเดินดูวัวดีกว่าเนาะ
ฟาร์มที่ผมมาวันนี้นะครับ เป็นฟาร์มสร้างใหม่ ภายใต้การจัดการดูแล ระบบใหม่ โรงเรือนขนาดใหญ่โปร่งโล่งนะครับ ปกติเราไม่ค่อยได้เห็นโรงเรือนที่ ขนาดใหญ่อย่างนี้ แล้วก็เลี้ยงวัวจำนวนมากนี้กับโรงเรือนที่เลี้ยงโคเนื้อนะฮะ ส่วนใหญ่ไปอยู่กับ โคนม นะครับ แล้วยังมีรูปแบบการจัดการเรื่องอาหารที่ เป็นอาหารออร์แกนิกล้วนๆนะครับ คือปกติมันก็ไม่ได้กินอะไรที่เป็นเคมีหรอก แต่ว่ามันจะมี ส่วนผสมบางอย่าง เช่นกากถั่วเหลืองหรืออะไรพวกนี้มันทำให้วัวท้องอืด แต่ว่ามันจะเร่ง คาร์โบไฮเดรตใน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 วัวได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็มีเรื่องของเทคนิคที่นี่ไม่ได้ให้กินนะครับ ก็จะเป็นการเน้นการให้อาหารและการ คัดสายพันธุ์วัวมาผสมนะฮะ จนทำให้ได้เนื้อที่มันสมบูรณ์แบบนะครับ สุดยอด
เอาละตอนนี้อยู่ที่ร้าน สามหกหนึ่ง ชาบูนะครับวันนี้ลองกินชุดพรีเมียมเท่าไหร่นะแปดร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อล้วน แล้วก็มีชุดพรีเมียมหมูอีกสามเก้าเก้าแต่แม่ แล้วก็นี่นะฮะ น้ำซุปเป็นสองหม้อ แม่เดี๋ยวรอเนื้อก่อนมันจะมา น้ำจิ้มนี่มีให้เลือกหลากหลายมากเลยอันนี้น้ำจิ้มชาบูอันนี้น้ำจิ้มสูตรของร้านสามหกหนึ่งนี่มีแจ่ว น้ำจิ้มถั่วน้ำจิ้มปอนสึ มีโห กิมจิยำสาหร่าย เดี๋ยวรอดูครับแปดเก้าเก้านี่จะให้มาเยอะขนาดไหน เป็นเสือร้องไห้กับพับในแล้วก็มีชุด ผักมาให้ครับเส้นแก้ววุ้นเส้น โอ้มีวันผลิตไว้ให้ด้วยอ่ะนี่อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรจ๊ะ
เป็นหมูนุ่มค่ะ
หมูนุ่ม
หมูนุ่มหมูเด้งค่ะ
โคโชมีอันนี้เขาเรียกชุดพรีเมียมเนาะ
ค่ะ
ชุดพรีเมียมแปดเก้าเก้ามีปูอัดมีปลามีลูกชิ้นปูเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรเต้าหู้เต้าหู้ปลาด้วย โอ้นี่มีลูกอันนี้ด้วย
เป็นหมูเด้ง เป็นเต้าหู้ชีส
โอ้เต้าหู้จิตอืม แล้วก็มี
หม่าล่าเผ็ด
มีอะไรเนี่ยเบคอนพันอันนี้ด้วย
ทีนี้ เออได้เลยได้เลยทำเหมือนเลยเพราะเราก็ง่ายๆเหมือนกัน
<laughs> ใบพายกับ รักบี้จ้ะ
ดูดิทุกคนต้องรอแจ็คคนเดียว
โอ้กินสิกิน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 เลยไม่ต้องอะไรนี่
ที่นี่เขาเรียกรักบี้แต่ถ้าไทยเป็นเขาเรียกว่าตะภาพ
ตับภาพอืม
อ๋อ
เดี๋ยวลองกินเลยครับสามหกหนึ่งชาบู
ลุยก่อนเลยอุ้ยวางเทียบ
บางมากใช่ไหม
วางเกิน
ให้กินเสือก
กินเปล่าๆอ่ะ
ข้าวโพดไงเดี๋ยว
เนื้ออร่อยต้มอร่อย
โยนไปเลยเพราะว่า
อืม เนื้ออร่อย
กินหม่าล่าแรงมาก
เนื้อดีสมแล้ว
ฮะ
ที่เป็นเนื้อเจ้าเดียวกันที่แจ็คสันใช้
หม่าล่าเผ็ดใช่ไหม เราเราก็ไม่ค่อยชอบกินเผ็ดนะ
นะครับ ยอดเยี่ยม
ใคร แจ็คกินเผ็ดใช่ไหมตัวเองไงตัวเอง
แล้วก็
ไม่ไม่ชอบกินหม่าล่า
ยังไม่ได้ลองน้ำจงน้ำจิ้มอะไรทั้งสิ้นจริงๆเนื้ออย่างเดียวไม่ต้องใช้น้ำจิ้มนะ กินเข้าไปนี่ รู้สึกแล้วว่ามันมันดีเพียงพอแล้ว
อ๋อ
ได้จุ่มจิ้มลวกกับหม่าล่านี่ก็
เออ
โอ้โห
เออ
ดีมากแล้วโอเคขออนุญาตกินต่อ อืม
ไข่
ร้านนี้ทำอร่อยมากเลย อืม คุ้มค่าราคาบุฟเฟ่สามเก้าเก้าชุดพรีเมียมแปดเก้าเก้า กินบุฟเฟ่ไม่ไหวก็
ไข่ ทำอย่างนี้เลยค่ะอืม
ก็สั่งชุดนี้แหละเอาอยู่
ตักเต็มหม้อเลยเป็นตักเต็มชาม
พอละ
ครับ ตื่นเช้ามาแล้ววันนี้ อีกวันหนึ่งนะฮะเมื่อคืนนี้นอนหลับสบายมากเลยเตียงนอนสบายเครื่องนอนดีครับที่นี่ แล้วก็เช้ามาพี่ เจ้าของก็ยกอาหารเช้ามาให้ก็เป็นขนมปังไข่ดาว ไส้กรอก แฮมก็เป็นเซต American breakfast ง่ายๆครับก็ เออเราเองก็ ต้องเดินทางกลับ เราเองก็ต้องเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ภายในเนี่ยแหละไม่นานอีกไม่กี่ชั่วโมงเพราะเดินทางจากสุรินทร์กลับกรุงเทพก็น่าจะมี ห้าชั่วโมงประมาณนั้นนะฮะเออวันนี้วันจันทร์ด้วย ก็สรุปนะครับ สวนเกษตรรักไผ่ เป็นหนึ่งในที่พักที่ผมว่า ดีหนึ่งที่หนึ่งเลยในเมืองสุรินทร์สำหรับคนที่ต้องการความเงียบสงบนะ บรรยากาศเมื่อคืนนี้เงียบสงบมากยกเว้นเสียงรถไฟนะครับรถไฟจะมาเป็นระยะระยะมาอยู่ใกล้รางรถไฟนิดเดียวเองแต่ มันไม่ได้ดังนะมันไม่รบกวนอะไรเลยจริงๆมาพอ เสียงมันดังพอเสียงจิ้งหรีดนั่นแหละ เสียงจิ้งหรีดที่จะดังกว่า จริงๆทั้งคืนเลยทั้งทั้งวันทั้งคืนเลยเสียงแมลงอะไรเงี้ย ก็ก็มีความสุขดีสำหรับที่นี่ผมรู้สึกว่ามันสงบมากนะครับเมื่อคืนนี้ เออ สนนราคาที่พักของสวนเกษตรรักไผ่เนี่ย ก็ ห้องที่ผมนอนเนี่ยคือละพันสองร้อยบาท จะมีห้องเล็กอีกสองห้องอยู่ข้างๆเป็นเป็นเหมือนกับ บ้านแฝดอ่ะ คือก็ตรงนั้นเนี่ยห้องละแปดร้อยนะครับ แล้วก็มีบ้านอีกหลังหนึ่งจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ ก็ลอง เอ่อเข้าดูในเพจเพจเพจ เฟซบุ๊ก เขาก็ได้นะฮะสวนเกษตรรักไผ่แอดสุรินทร์นะครับ แต่เจ้าของเป็นคนสุราษฎร์นะไม่ใช่คนสุรินทร์ ครับ ไว้ ทริปหน้าผมจะไปไหนเดี๋ยว มาดูกันฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันไปด้วยสวัสดีครับ